ขอถวายความเคารพนอบน้อมแด่คุณพระศรีรัตนตรัย และพระเดชพระคุณหลวงพ่อกวยชุตินธโร ด้วยความเคารพอย่างสูง สำหรับรายการส่องพระส่องธรรมนำสุขวันนี้ ขอนำเสนอ รูปภาพของ หลวงพ่อกวย ที่ มีความเก่า ที่อัดไว้ด้วยกระจก ขนาดหนึ่งนิ้ว คูณหนึ่งนิ้วครึ่ง ซึ่งมีความเล็กสามารถที่จะนำเอาไปเลี่ยมแขวนคอได้ แต่ว่า กระจกนี้ก็ไม่สามารถที่จะลอกออกได้ เพราะว่าถ้าลอกออกมาแล้วเนี่ย ก็จะทำให้รูปภาพนั้นเสียไปเลย ดังนั้น ถ้าจะเอาไปใส่กรอบแขวนคอก็ต้องใส่ทั้งกระจกนี้เลย นะซึ่งเป็นภาพที่แสดงให้เห็นถึงความเก่า พอสมควรนะ ดังที่กระจกนั้นจะมีลักษณะของ การ เสื่อมสภาพนะ อยู่ใน ตัวของตัวเองผ่านกาลเวลามาเป็นระยะเวลานานพอสมควร ด้านหลัง ก็จะเป็นตาวัดนะ ด้านหลังจะเป็นตาวัด แล้วก็มี จีวร ติดอยู่ด้วยนะซึ่งเป็นสิ่งที่น่าเคารพสักการะบูชาเป็นอย่างยิ่ง ดังนั้นแล้ว เราก็ เป็นสิ่งที่มี รูปหลวงพ่อเป็นเครื่องสักการะบูชา ที่จะเป็นสังฆานุสติที่จะทำให้เรานั้นได้ปฏิบัติ ธรรมไปสู่การพ้นทุกข์ได้ ดังนั้นจะหยิบเอาหลักธรรมคำสั่งสอนขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า มา ให้ท่านทั้งหลาย ได้เป็นแนวทางในการ ปฏิบัติตน นั่นก็คือ วิริยะความเพียร พระพุทธเจ้าได้ตรัสเอาไว้ว่าวิริเยนะทุกขมัชเชติ บุคคลจะล่วงทุกข์ได้ก็เพราะความเพียร ที่มี อยู่ในข้อธรรมหลายหลายข้อ นะไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของอินทรีย์ห้าพละห้า อริยมรรคมีองค์แปดก็ล้วนจะ ต้องใช้ความเพียรทั้งนั้น ดังนั้นแล้ว ความเพียรพยายามนั้นที่หลวงพ่อท่านได้พยายามได้ ประพฤติดีปฏิบัติชอบปฏิบัติตรงนั่งสมาธิภาวนามา จนเป็นผู้ที่มีชื่อเสียง เป็นอย่างมากมีลูกศิษย์ลูกหาเป็นอย่างมาก ดังนั้น ถ้าเราได้ทำความเพียร ไม่ว่าจะเป็นการศึกษาหรือการปฏิบัติธรรมหรือการทำงานประกอบอาชีพใดก็ตาม ไม่ย่อท้อ ต่ออุปสรรคนานา เราก็สามารถที่จะ ประสบความสำเร็จในเป้าหมายที่เราวางเอาไว้ได้ด้วยประการฉะนี้แล